เยี่ยม เยี่ยมเอ้ย เยี่ยม เยี่ยมเบิ้งเลยยะ สบายดีเอ้ยแอลไหมล่ะ
ว่าน้ำ
ปล่อยเขื่อนเมื่อ เยี่ยมจะจับแค่เมื่อเลย สบายดีมื้อนี้มาหน้าเด้อแบบไหม
มีวันนา
นุ้ยบุแม่นะ <laughs> สบายดีแบบไหม
สวัสดี
มื้อนี้บีเอ็มมาหน้าเด้อ
อิมมานา
บายดีดีแม่สบายดีที่แอลเบิ่งมื้อนี้มาหน้าพากันมาเลยตอกเนาะเอาไว้มัดเข้ากำลังเกี่ยมเกี่ยวเข้า
เอาไป
เราออมทงไปห้างาอันปะเกียวเข้าป้านี่ส่งสวัสดิ์
โลกเนี่ยลง
น้า
พากันเกี่ยมเลยตอกไว้มัดเข้าเกี่ยวเข้าหน้าละ
ห้องออกกอง นะ
เห็นเลย
อยู่กองร่างมีเอ็มเอ็น
เห็นปะ
จังเห็นลำบอก มึงดูไอ้ไล่มึงดู
บีเอ็มมามาบอกเอ้ยแอลแม่บีเอ็มเอ้ย
เฮ้ยเอาเอวมึงดู
เนาะ
อยู่ไม่เอวมึงดู
เนี่ยมีลูกปืนบ่
โอ้โห
นี่อ๋อเอาไปเอวมึงดู
ทีมทีม
ตุ่มลูกดูละ
เข้าหน้าใกล้ที่เป็นเกี้ยวละงามงาม
เอาแม่เอวเบิ่งแม่
โบ มันเยอะ
บ่เลย
มีเอ็มเห็นอยู่นี่
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นมาไป เอาไม่ฮะไม่ยาวขึ้นหา
มา
เหลว
ออก
มันไม่รั่วปะ
หน้าบางกือ
บางแก้
หน้าบางกือไหมเนาะตั้งตาออกไปออก
เอ็ม
ตั้งตา
เป็นไงแน่ซะบ่ต่างตาก็ได้
มีอันนี้จิบเขาเอ้ยหรือเปล่า
เนาะตาโดนเนาะ
อืม
ไม่อันนี้มือไว้มาเนี่ย
แล้วปานไหน
เออแม่เออมีเอ็มเอ๊ะ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเลื่อยตอกซอยเด้อ
แม่เออมีเอ็มเอ็น
เวลาตรง เอ็มแต่อีไล่อะไรเนี่ย
เบิ่งแอวนะเบิ่งแอวนะตั้งหามือนะ
อีจอยไหมตักเตอร์
ในเบิ่งดูแอวนะ เบิ่งแอวไหม
ก็
เบิ่งยาขอนนั่นหันเด้อแม่เขา
ฮะ
เอาหนังเลยนี่จีเอ็มจะเข้ากล้อง ในยาขอนอันนี้แล้วเด้อ
ทำเอง นี้
เอ้าเอ็มของครับ แกthôi không chị mà đấy
เด็ป่าแป้นนะมานั่งไม่บีบแน่นะ
đây thôi gì à đây hả
โอ้คักเลยกี่เดียวเลยแหงวังน้อยของบีม
Sự đưa ra một
ได้จากท้อนไหมอันหานะ เอามานับเปิ้ล บีเอฟจับอันทอนน้อยมาเบิ่งบีเอฟ อ่ะอันน้อยๆยาวๆมือป้าเบิ่งดู เออตัวเตี้ย
โยมันปั๊มมีเลยบ่อ่อนนะ ตายแล้ว
ร้อยไป ร้อยไปอย่าฟันจะได้เนอะ
ไปทากใช่ไหม
พูดเอาเนอะ
ติดแขน
เดี๋ยวเอ็มห้ามร้อยนะ
แน่
โบ นาบ
บีเอ็มจับอันทอนยาวๆมือป้าไหมอันไม้น้อยๆอันยาวเนอะอันทอนยาวเนอะห้ามมา
ร้อย นี่
บ่แม่นะอันหันนะ
นี่
โอเค
ดัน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 
โอ้ย
ดันดันดัน
ห้ามมาห้ามมา
มันจะ มันจะไทยนิทานก้มมันก้อนไม่สบายได้หันนะนะ
ดัน
โอ้ย
ตัวนี้ตัวน้อยไว้เฮ็ดข้าวหลาม
ตัวหนูละ
ตัวนู้จะล้ม <laughs> ล้มหัวเข้าแทรกมาตัวนู้
มันจะเอ๋วแซ่
มีมาจากถ้วยไหมมาเข้าไว้เนาะ
โอ้ย
เธอเต็มบ้องเนี่ยน้ำเอ็มหมดดิเจ หนึ่งสองสามสี่
โอ้ยนึงจะกับอะไรแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบ้องเก้าอัน
มันมีนี่ได้ช่องทางต้อง
นะ
เฮ้ย
ถ้วยป้ายเนาะ
เนี่ย
นี่อันมักเลือกมึงเป็นมากแม่
ห้องมีเอ็มร้อยละ
ฮะ
เฮ้ย เยี่ยมไปเลยแนวนะ
แต่บ้านตีหัว
เหยุดก่อน
มาจะกระโดดกระทั่ง
นี่
แต่ว่านี่กูนี่ร้านนั่นน่ะมันมอไม่อ่านนะ
มาดาเออีบีเอ็มเอ นี่
มอไม่สามนี่ก่อนไม่ค้านนั่นน่ะ เออ
แม่เอาเลยซะ
ของพอสร้างนาทีเด็ก
ซามันที่อย่าเตะมือ
เตะกล้อง เด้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 
โอ้ย
จังไงล่ะ
สบายดีทะแย้วเฮ้ยแย้วเลยตอกเด้อทำได้เกี่ยวเขาแล้วเด้อน้องมา
เอาไหม
ที่แอวเอ้ยเกี่ยวคอจอยแม่ มาไหม อ้อยแบบนี้
เอ้ย
ไอ
เกี่ยว
มานาเจ๊ป่ะ
เอ็มมานา
เอ็มมันนา
มาดิมาดิไว้นะปุ่ม
มาตะกอง
ไว้
แม่เบิ้ง แม่ บีเอ็มเอเฮ
ในnhà bao éo thầu ní nha
ได้ได้
ไอ้อันหันนะหันแล้วแล้วอันหัน
บีเอ็มเอนี่
เลย
แม่ใบเอ็นี่
บ่
ก็เลยเสียบมา
ได้ให้เธอได้ให้เบิ่งหันไม่ได้แม่น้ำให้เลยได้หันนะ
ตอกคุจี้หอแม่เสียมอยู่ก็เลยเสียมมา เสียมอยู่เกินได้ขึ้นไหนแม่
เลยตอกบอกที่เอวนะ
ได้คุจี้หอนี่ได้บ้างได้ขี้ข้อยสังคมไล่ได้
เลยตอกได้ที่เอวเอ้ย
เจอละ
นี่ไม่อ่านแล้วนะว่าได้น่าเสียมไหม
แม่รู้เหรอ
นิ้วเสียม
ไม่วะ
วางตรงนี้ปลานะ
แม่
แจกจะพอหันเนอะ ป้ายืนสันหน่อยนะเสียมหน่อยนะ
เวลา
ติ้นรถให้ยัง
แม่
ไปขุดกี่ล้อ ได้จากโตไป
ได้ว่าคุณกี่หออ่ะ
ได้จากโตลาบอกที่แอลบังดู
บ้า แม่ พูดซะ
แหม มันจะโบขึ้นล่ะ ตาย
เซ่เลยจ้ะ
ได้ยักโตละ
เด็ก ไปไหนเนอะ งานนัก แย่เขาเลย กัดมือเลย ไปบอกไปแย่ได้อะไหมก็
มีอันอาหารกูดเมื่อเราจังเลยไปเดียววะ
เอาไอ้เฮ้ย
ถ้าเรากูดเมื่อเรายันไปแห้ว
อันนี้เกี่ยวละ
มีแต่ละปีนะมันจักพันไหม
สองพันไป ร้อยกว่าเมตร สองพันห้าสองพันสี่
ปีนี้เด้อจะเอเอ
có có lời lắm mẫu như cả mẹ lưới nó chưa nó vào
ลาบ่ได้มันได้เปลืองลาเขาลาสักนะ
ก็น้อยก็เยอะ บ่นับได้
นับคนพัน
ห้านี่ห้าเลย
ข้าว ผ้าตรงป้ายลง
ได้อันนี้
บีเอ็มจับตัวดีนะแม่บีเอ็มเลย
ลิ้น ปูออก
เออจับมาให้ที่แอลเบิ่งดูปู่เอานา
ว่าเป็นลีเซอร์ดูเหรอ
จะเป็นเกี้ยวงามงาม เอาออกมาจากเตาเลยแซ่บแซ่บฮ้อนฮ้อน ปลาเข่ง น่าหลายแห้งอยู่สวน ได้หลายหลายเต็ม เต็มกระติบเลย